ในปัจจุบันเหล่าผู้คนมากมายเปรียบเสมือนกองทัพมดที่ขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้า ทั้งด้านเศรษฐกิจและความเจริญ แต่กองทัพเหล่านั้นจะไม่สามารถขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าได้เลย หากขาดปัจจัย 4 ซึ่งหนึ่งในปัจจัย 4 นั้นได้มอบพลังงานในการดำรงชีวิต หากขาดปัจจัยนี้ไปก็อาจหมดเรี่ยวแรงในการทำงาน ซึ่งปัจจัยนั้นก็คือ อาหาร ในปัจจุบัน อาหารถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญ ทางด้านเศรษฐกิจและการดำรงชีวิต ซึ่งอาหารก็จะมีหลากหลายทั้งไทยและเทศ ทั้งคาวและหวาน ซึ่งอาหารต่างๆเหล่านี้จะเป็นอาหารไม่ได้เลย หากขาดวัตถุดิบ วัตถุดิบส่วนใหญ่จะใช้เฉพาะประเภท เช่น ซีอิ๊วขาวกับอาหารคาว เจลาตินกับขนมหวาน แต่มีเพียงไม่กี่วัตถุดิบที่สามารถใช้ได้กับทั้งคาวและหวาน และมีคนที่รู้จักเพียงน้อยนิด นั่นก็คือ แบะแซ แบะแซ ชื่ออันแสนประหลาดนี้มีความหมายในตัวอยู่ แบะในภาษาจีนแปลว่าข้าวสาลี ส่วนแซแปลว่าการเกิดจากข้าวสาลี แบะแซจะมีลักษณะที่ใส เหนียว หวานเล็กน้อย และมีกลิ่น แบะแซในปัจจุบันที่ขายตามท้องตลาดเป็นรูปแบบใส ซึ่งแบะแซในรูปแบบใสนี้มีการผลิตมาจากแป้งมันสำปะหลัง หรือเรียกตามหลักวิทยาศาสตร์ว่ากลูโคส กลับไม่มีข้าวสาลีเป็นส่วนผสมตามชื่อ แล้วแบะแซที่ทำจากข้าวสาลีจริงๆล่ะ เป็นแบบไหน ข้อสงสัยนี้เราจึงได้ขอข้อมูลจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มารินสาลี อาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
แบะแซปัจจุบันก็จะมีอยู่ 3 แบบนะคะ แต่แบบที่เราเห็นก็คือจะมีที่เป็นแบบโบราณนะคะ แบบเก่าก็คือลักษณะที่เขาจะทำเป็นหมักจากต้นข้าวสาลีต้นอ่อน ก็จะได้เป็นลักษณะของสีออกขาวขุ่นแบบนี้นะคะ กับอีกแบบหนึ่งที่เป็นปัจจุบันก็คือจะเป็นลักษณะอันนี้ใช้ทางปฏิกิริยาเคมีช่วยนะคะ คือใช้เอนไซม์ช่วย ก็จะได้ลักษณะที่มีความใสแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นแบบผง อันนั้นก็คือเขาจะใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆค่ะ ตัวแบบใสนี่ทำมาจากแป้งมันสำปะหลังนะคะ เขาก็จะเอาเข้าไปเข้ากระบวนการหมัก แล้วก็ทำให้เกิดเป็นลักษณะการย่อยโดยใช้เอนไซม์ช่วยนะ ก็จะเกิดเป็นลักษณะของ เป็นน้ำแป้งแล้วก็เอาไปทำให้มันเกิดความใสนะคะก็คือเป็นการต้มเคี่ยวเหมือนกันแต่จะใช้เครื่องมือที่ค่อนข้างจะทันสมัยกว่าเป็นหม้อต้มแล้วก็ออกมาเป็นลักษณะของแป้งที่มีความใสได้เร็วขึ้นนะคะถ้าเป็นการผลิตแบบเก่านะคะจะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงเขาก็จะใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวสาลีเอามาบ่มนะคะแล้วก็มาปลูกใช้เวลาประมาณ4วันเพื่อให้ได้เป็นต้นข้าวสาลีต้นอ่อนแล้วก็เอาไปบดแล้วก็กลั่นออกมาเป็นน้ำแล้วก็ต้มเคี่ยวซึ่งกระบวนการนี้ใช้เวลาทำค่อนข้างนานหน่อย ถ้าแบบเก่านี่เราจะค่อนข้างหาได้ยากนะคะแต่จะมีอยู่แหล่งข้อมูลก็คือที่จังหวัดนครปฐมเขาก็จะมีโรงงานที่ผลิต แบบแซแบบเก่าอยู่ยังอยู่ซึ่งเขาผลิตมา80กว่าปีแล้วนะเป็นตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเขาปัจจุบันก็ยังคงเป็นการผลิตอยู่แต่ก็ การใช้งานค่อนข้างจะ หาได้น้อยมากนะคะแล้วก็เขาก็อาจจะยังใช้ในท้องถิ่นของทางจังหวัดนครปฐม ค่ะ
ณโรงงานก่อเฮงอุ้ยงวน ตำบลสามง่าม อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม เป็นโรงงานที่ยังมีกระบวนผลิตแบะแซในรูปแบบดั้งเดิม การจะเป็นแบะแซนั้น แน่นอนต้องมีข้าวสาลีเป็นส่วนผสมหลัก ซึ่งทางโรงงานก็ได้เพาะต้นข้าวไว้เอง แต่ตัวเมล็ดพันธุ์ข้าวสาลีที่ทางโรงงานได้เพาะนั้นกลับไม่มีในประเทศไทย จึงต้องสั่งจากประเทศออสเตรเลีย ซึ่งสายพันธุ์ข้าวที่มาจากประเทศที่มีสภาพอากาศที่แตกต่างกัน จึงจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนการเพาะให้เข้ากับสภาพอากาศของไทย คือการรดน้ำ5 ครั้งต่อวัน เพื่อให้ตัวข้าวมีความชื้นเย็น แต่หากสภาพอากาศมีความเย็น ทางโรงงานก็จะนำผ้ามาคลุมให้แก่ตัวข้าว เพื่อรักษาอุณหภูมิ การเพาะพันธุ์ข้าวสาลีนั้นจะใช้ระยะเวลาประมาณ 4-5 วัน โดยวันแรกคนงานจะนำเมล็ดข้าวสาลีไปจุ่มน้ำในกระมังที่เจาะรูเพื่อระบายน้ำไม่ให้น้ำขัง ทิ้งไว้1 คืนเพื่อรอให้รากงอกในวันที่2 หลังจากทิ้งข้าวใน1 คืนแล้ว รากเริ่มงอกออกจากเมล็ดข้าว ก็จะนำเมล็ดข้าวที่เริ่มมีรากงอกนี้ใส่ในกระบะแล้วรดน้ำให้ความชุ่มชื้น แล้วจึงจัดเรียงบนชั้นวาง ในวันที่ 3 ตัวข้าวก็จะเริ่มมีต้นอ่อนที่มีลักษณะสีเขียวอ่อนงอกออกมา แต่ขั้นตอนนี้ยังไม่พร้อมในการนำมาใช้งานทำแบะแซ ในวันที่ 4-5 ต้นข้าวจะมีลักษณะสีเขียวเข้มขึ้น ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ต้นข้าวสามารถนำมาใช้งานแล้ว คนงานจะนำต้นข้าวสาลีนี้นำมาใส่ในเครื่องบดเพื่อคั้นให้มีความละเอียดและสกัดน้ำออกมาเล็กน้อย จากนั้นก็จะนำข้าวสาลีนี้ใส่ในถังเพื่อรอการหมักกับข้าวเหนียว หลังจากทราบถึงกระบวนการของฝั่งข้าวสาลีไปแล้ว แบะแซแบบโบราณนี้ก็ยังต้องมีอีกวัตถุดิบที่มาช่วยในการผลิต นั่นก็คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนั้นทางโรงงานจะนำมาตากแดดเพื่อไล่ความชื้น และทำการล่อนเศษสิ่งสกปรกออกก่อน จากนั้นก็จะนำมาเข้าเครื่องปั่นเพื่อซาวข้าวเหนียว หลังจากซาวข้าวเสร็จแล้ว ก็จะนำข้าวเหนียวมาหุงกับถังไม้สัก ที่ต้องใช้ไม้สักนี้ก็เพราะว่าเพื่อการเก็บอุณหภูมิและความแข็งแรง หลังจากที่หุงข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้ว คนงานก็จะตักข้าวเหนียวใส่ไปกับถังหมักที่มีข้าวสาลีอยู่ก่อนหน้า คนงานก็จะปิดฝาไว้และทำการหมัก 8 ชั่วโมง เพื่อให้ตัวข้าวทั้งสองนั้นมีการกัดกันทางปฏิกิริยาเคมี หลังจากครบเวลาที่กำหนดแล้ว น้ำข้าวที่อยู่ในบ่อหมักก็จะนำไปไว้ในบ่อเคี่ยว แต่ก็ยังมีน้ำที่ยังคงอยู่ในตัวข้าว คนงานก็จะทำการตักข้าวมาใส่ในอุปกรณ์เฉพาะที่มีบนเครื่องบีบอัด เพื่อทำการบีบเอาน้ำออกจากตัวข้าวอย่างช้าๆ เพราะหากบีบอัดด้วยความเร็วก็เสี่ยงที่ตัวตะกร้าจะแตกได้ ส่วนน้ำที่ได้ก็จะไปเติมในบ่อเคี่ยว จะมีหม้อเคี่ยวอยู่ 6 หม้อ โดยหม้อแรกนั้นคือบ่อเคี่ยว คนงานจะคอยคุมความแรงของไฟ หากไฟอ่อนไป ตัวข้าวก็จะเหลว หนืดตัวได้ยาก หากไฟแรงไป ตัวข้าวก็จะไหม้ได้ง่าย และจะลำบากในการส่งต่อ เพื่อทำการเคี่ยวในหม้อต่อๆไป ในขั้นตอนการเคี่ยวนั้นจะใช้ระยะเวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมง แต่การเคี่ยวเป็นระยะเวลานานนี้ น้ำก็จะระเหย คงเหลือไว้แต่ตัวน้ำข้าวที่เข้มข้น แต่จะยังมีลักษณะที่ใสๆขุ่นเล็กน้อยอยู่ คนงานจะตักน้ำข้าวที่เข้มข้นนี้ ย้ายส่งต่อไปหม้อที่ลำดับ 2-6 เพื่อที่จะลำเลียงการเคี่ยวของบ่อแรก ซึ่งเป็นการย่นระยะเวลาในการเคี่ยวลง ทำเป็นขั้นตอนแบบนี้เป็นระยะเวลา 4-5 ชั่วโมง หลังจากที่หม้อสุดท้ายได้ที่ ซึ่งจะมีลักษณะที่เหนียว เข้มข้น สีเหลืองเข้ม และมีกลิ่นหอมของข้าวสาลี ก็จะนำมาถ่ายเทเข้าไปในเครื่องปั่น และปั่นเป็นระยะเวลา 5 นาที พอปั่นครบเวลาแล้ว ก็จะถ่ายเทลงในบรรจุภัณฑ์ ซึ่งมีทั้งปี๊บและถัง พอลงบรรจุภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว คนงานจะติดตราผลิตภัณฑ์ และขนส่งให้แก่ลูกค้าต่อไป
ข้อเสียของเขาก็คือ เวลาใช้ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงเพราะว่ามันมีลักษณะเหนียวข้นนะคะเพราะฉะนั้นการตักหรือการใช้เนี่ยเราจะใช้น้ำเป็นตัวช่วยนะคะเราอาจจะใช้ช้อน จะแตะน้ำนิดนึงหรือว่าใช้ภาชนะที่ใส่น้ำไว้นะคะแล้วก็จะตักใส่ลงไปอย่างเช่นอันนี้เดี๋ยวเราจะตักให้ดูนะคะ ก็เป็นลักษณะที่ ต้องใช้น้ำช่วย อันนี้ที่เขาใช้ทั่วไปเนี่ยถ้าเราใช้แล้วนะคะถ้าเราเก็บไม่ดีมันก็อาจจะเกิดเป็นเชื้อราได้นะคะ ถ้าใช้น้ำช่วยมันก็จะตักง่ายขึ้นนะคะแล้วก็จะใส่ลงไปในน้ำอันนี้เวลาที่ใช้เขาก็จะสามารถที่จะเอาก้อนของแบะแซเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ชั่งน้ำหนักได้เลยนะคะตามปริมาณที่ต้องการใช้ นะคะ การเก็บรักษานะคะเมื่อเราใช้ไม่ว่าจะเป็นแบบเก่าหรือแบบใหม่เนี่ยเวลาใช้เสร็จแล้วหรือเราซื้อมาเนี่ยเราควรจะหาภาชนะเป็นกล่องเทใส่เอาไว้นะคะแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นเอาไว้จะเก็บได้นานมากขึ้นหรืออาจจะใช้ในอุณหภูมิห้องก็ได้นะคะแต่แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญช้อนที่เราใช้ตักเนี่ยต้องสะอาด ถ้าช้อนไม่สะอาดเราตักลงไปทิ้งไว้สัก 2-3 วันมันเกิดความชื้นก็กัดเป็นเชื้อราได้เหมือนกัน อาหารไทยเนี่ยจริงๆก็คือเขาก็ใช้ตัวแบะแซมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วอย่างเช่นแบะแซตัวเก่าเราจะเห็นว่าอันเนี้ยนะคะเขามีการใช้งานมานานมากแล้วเขามีการผลิตมานานแล้วนะคะเขาก็จะนิยมเอาไปใส่ในพวกไส้ขนมหวานที่ต้องมีการกวนแล้วก็เคี่ยวใช้เวลานานๆอย่างเช่นไส้ของไส้มะพร้าวไส้ของ ขนมสอดไส้ นะคะก็จะใส่แบะแซลงไปช่วยเพื่อให้มันเกิดความเหนียวก่อตัวได้เร็วขึ้นแล้วก็ยังช่วยทำให้น้ำตาลไม่ตกผลึกด้วย ค่ะหรือพวกไส้ถั่วกวนถั่วแดงกวนถั่วดำเผือกกวนพวกนี้เขาก็อาจสามารถใส่ลงไปได้ด้วยทั้งสองชนิดนะคะใส่ลงไปช่วยให้มันเกิดไม่เกิดการตกผลึก ถ้าเป็นแถบที่ไม่ใช่เอเชียนะคะอย่างเช่นอาหารยุโรปพวกนี้เขาก็ยังมีการใช้ ตัวกลูโคสตัวนี้อยู่แต่เขาใช้ในรูปแบบของเขาเรียกว่ากลูโคสไซรัป นะก็คือเขามีการกระบวนการผลิตเหมือนของเรานี่แหละแต่เขาเรียกมันว่ากลูโคสไซรัปหรือถ้าทำจากข้าวโพดเนี่ยเขาจะเรียกว่า corn syrup นะคะเขาก็สามารถที่จะใส่ลงไปในพวกผลิตภัณฑ์ลูกกวาดผลิตภัณฑ์เยลลี่หรือไอศครีมพวกนี้ก็ใส่ลงไปได้เหมือนกันค่ะหรือในการทำซอสผลไม้ที่ใช้กับอาหารหวานพวกนี้เขาก็สามารถใช้แบะแซลงไปช่วยได้ค่ะ ถ้าสำหรับกลุ่ม นักประกอบอาหารรุ่นใหม่เนี่ยถ้าเกิด เราจะประกอบอาหารอะไรที่มันใช้เวลาในการต้มเคี่ยวนานๆหรือว่า ต้องการที่จะลดความหวานลงในอาหารนะคะเราก็สามารถใช้แบะแซตัวนี้ช่วยได้เลยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นกลูโคสที่ไม่มีความหวานหวานน้อยมากนะคะเราสามารถใช้กับอุตสาหกรรม ในวงการของผู้ป่วยหรือวงการของอาหารที่สำหรับลดน้ำหนักหรือว่าอาหารของผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีการใช้กลูโคสไซรัปตัวนี้มาช่วยในการทำให้อาหารมีลักษณะที่เป็นปกติโดยไม่จำเป็นต้องใช้น้ำตาลทรายล้วนๆหรือการใช้น้ำตาลเคี่ยวนานๆนะคะก็ถ้าใครสนใจที่จะลดน้ำหนักหรือต้องการทำอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยก็สามารถที่จะเอาแบะแซเนี่ยมาใช้ในการประกอบอาหารแต่ละอย่างในพวกนี้ได้เหมือนกันค่ะ
แบะแซนั้นจึงถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบที่มีอยู่ในอาหารรอบตัวเรา ทั้งอาหารคาว เช่น น้ำราดข้าวหมูแดง ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้ม หรือขนมหวาน เช่น กระยาสารท ลูกอม หรือทอฟฟี่ แบะแซก็ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งในปัจจัย 4 ตราบใดที่อาหารยังคงอยู่ แบะแซก็จะยังคงอยู่คู่กับกลุ่มผู้คนหลากหลาย ที่จะพัฒนาทั้งความเจริญทางด้านเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ และสามารถดำรงชีวิตได้สืบต่อไป